สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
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 จากเบลเยียมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ ชีวิตของพวกเราเลยเถิดกัน
ชีวิตเปลี่ยนครับพี่ เรียกว่าพลิกผัน
มา มาจนถึงฮอลแลนด์แล้วนะฮะ
ครับ
อย่างที่ได้ไปเยี่ยมชมบรัสเซล
ครับ
ครับ
มานะฮะ วันนี้ครับก็ไม่ไกลจากบรัสเซล
ครับ
ขับรถประมาณชั่วโมงสี่สิบนาที
ชั่วโมงกว่าๆครับผม
เรามาอยู่ที่ PSV Eindhoven นะครับ แล้วด้านหลังของเราคือ Philips Stadium ครับ
ครับ
อีกหนึ่งสโมสรหลักที่คนไทยคุ้นกันดีสำหรับฟุตบอลลีกฮอลแลนด์
นั่นคือ
PSV Eindhoven
ครับ
อยู่ที่นี่นะฮะ
ครับผม
แล้วก็ยังมี
อาแจกอัมสเตอร์ดัม
ถูกต้องแล้วก็เฟยนูร์ดรอตเตอร์ดัม
อืม อันนี้คือที่คนไทยเขารู้จัก
คู่กัดคู่กัดกันสามสโมสรแย่ง
คู่กัดกันนะฮะ
ครับ
แชมป์กันนะฮะ
ครับ
ก็คือวันนี้มาเพราะว่าจะพาท่านผู้ชมแล้วก็แขกรับเชิญสองท่านเนี่ยมาดูเรื่องของประวัติศาสตร์อันยาวนานของฟุตบอลดัชแม้ว่าจะไม่เคยได้แชมป์ฟุตบอลโลก
ครับผม ถูกต้องครับ
อ๋อ
แต่ก็มีสโมสรแบบนี้แหละที่ผลิตนักเตะเยาวชนขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
อืม
อย่างเช่นใครฮะ มีใครบ้างครับ ลุสนิตลอย
หนึ่งละ
หนึ่งครับผม
ดังๆทั้งนี้เกือบหมดละทั้งสามสโมสรน่ะ
อ่าฮะ ครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะของของคนฮอลแลนด์อย่างเดียวนะ
ครับ
ต่างชาติก็มีนะ พวกที่แบบก่อนจะไปแจ้งเกิดลีกใหญ่ๆอ่ะ
ฮะ
อืม
โรนัลโดโรนัลโดนี่คือของบราซิลนะเมื่อก่อนก็เล่นที่นี่
ครับ
โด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 อ้วน
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ถ้าพูดถึงโดอ้วน
อ่าโดอ้วนโดอ้วน
โดอ้วนโดอ้วนบราซิล
ครับผม ครับ
โรมาริโอ
โรเมโร
โรมาริโอ
อ่า
โกเมส
โกเมส
ครับ
รุดกุลิต
ครับผม
ลุคลิต
นี่ชื่อดังๆทั้งนั้น
อืม
ผมมีความรู้อันหนึ่งครับที่หลายๆคนไม่ว่าจะเป็นคอบอลหรือพี่พี่เก่งอาจจะไม่รู้
ครับ
ครับ
นักเตะของที่เนี่ยมีอยู่คนหนึ่งฮะเขาไปเปิดขายพวกเอ่อเป็นพวกเนื้อเนื้อย่างเนี่ยที่กรุงเทพ
ครับ
เอา
ใครอ่ะ
ฟิลิปโคขุน
โอ้โห
นะฮะอันนี้เขาไปขายความรู้ใหม่เขาไปขายเนื้อโคขุนที่
เอออันนี้เป็นความรู้ใหม่คือความรู้ใหม่
เออพี่เก่งครับผมว่าเรา
นั่นนี่คือยี่ห้อที่เขาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมันอาจจะพูดจริงมันอาจจะพูดจริงมันอาจจะพูดจริง
ขาย ฟิลิปโคขุนเขาอยู่ที่นี่นะฮะเขาอยู่ที่นี่นะฮะ
ฟังฟังมันก่อน อืมแล้วตอนนี้เป็นโค้ชด้วยใช่ไหม
เป็นโค้ชด้วยเป็นโค้ชด้วย
เออแล้วรู้สึกด้านหลังเนี่ยมีขายเนื้อโคขุนด้วยใช่ไหม
เนี่ยเราไปกินกันดีกว่า
เอ
เออผมว่าไปทั้งคู่เลยครับผมทั้งคู่เล่นกันได้อ่ะ
อ ฟิลิปโคคู
อ๋อโคขุน
ครับ
นะครับผม
ตอนนี้เป็นโค้ชแล้ว
ครับ แล้วเดี๋ยว
อ๋อ
อ่า
เราต้องไปดูแบบถ้วยรางวัลเขาเขาด้วยป่ะฮะ
มีพิพิธภัณฑ์คือ
ครับ
อ๋อ
สโมสรเขาฉลองครบหนึ่งร้อยปีเนี่ยเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
อืม
สองพันสิบสามเขา
ครับ
เริ่มก่อตั้งทีมมาตั้งแต่หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม
อืม ครับ
อืม
นะฮะเดี๋ยวเริ่มจากทัวร์สนามก่อนเข้าไปดูบรรยากาศด้านในเชิญคุณแท็กเลยฮะนำขบวนเลยครับ
ครับ ยินดีครับขอบคุณมากครับ
เว้ยหิวโคขุนเลย
สโมสร PSV Eindhoven ก่อตั้งในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยสิบสาม และเพิ่งฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีเมื่อปีที่แล้วครับ PSV เป็นสโมสรระดับแถวหน้าของฮอลแลนด์ เคยคว้าแชมป์ลีกสูงสุดในประเทศถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ดัชคัพ เก้า ครั้ง และยูโรเปียนคัพ หนึ่ง ครั้ง คำว่า PSV ย่อมาจาก Philips Sport Vereniging หรือสมาคมกีฬาของบริษัทฟิลิป เดิมมีทีมกีฬาหลายชนิดที่เปิดโอกาสให้พนักงานได้ออกกำลังกาย แต่ฟุตบอลเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมสูงสุด จนพัฒนาถึงระดับอาชีพ สนามฟิลิปสเตเดียมมีความจุ สามหมื่นห้าพัน ที่นั่ง แม้ไม่ใหญ่เมื่อเทียบกับสโมสรชั้นนำในยุโรป แต่ก็มีรายละเอียดที่โดดเด่นกว่าหลายๆสนามครับ
นี่เป็นไงฮะดูข้างในแล้วสวยงามไหม
มันเหมือนแบบแฟชั่นนะพี่เก่งแฟชั่นจ๋าเลยนะที่ผมไปบุกอังกฤษไปบุกที่
เยอรมันเบลเยียมอะไรไม่เหมือนเลย
มัน ไม่เหมือนเลยนี่มันแฟชั่นมากๆดูดูเหมือนแบบผับมากอ่ะ
แตกต่างเลยนี่ นี่นึกว่าแบบค็อกเทลเล้าแบบแบบ
อืม
อะไรคุ้นๆกับสภาพอย่างนั้นหรือเปล่าคือจะอิง
นั่งจิบ เหมือนจิบกาแฟเหมือนนั่งกินอาหารกัน
มันเหมือนมัน มันเหมือนห้องรวมอ่ะ
รวมรวมมิตรเหรอ
ห้องรวมนักกีฬาห้องรวมนักกีฬา
ห้องรวมนักกีฬาครับ
ท่านผู้ชมครับ เจ้าหน้าที่สโมสรเปิดเผยว่าการออกแบบห้องแต่งตัวให้เป็นวงกลม แตกต่างจากห้องสี่เหลี่ยมทั่วไป จะทำให้นักเตะทุกคนหันหน้าเข้าหากันโดยอัตโนมัติ สะดวกเรื่องของการสื่อสารระหว่างผู้เล่นทุกตำแหน่งครับ
มีห้องเล็กๆนะฮะ
ทำอะไรครับพี่ห้องนี้
สวดมนต์ครับ
ฮะ
ห้องสวดมนต์
จริงๆเหรอฮะ
ภาษาอังกฤษก็ต้องเป็นห้องเพร นะฮะ
อ๋อ
เชิญเข้าไปสวดมนต์ได้นะฮะ
อีระปะฮะระฮับระฮะระฮับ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 ยาบัด
ป๋องก็เคยโดนล็อกมาแล้ว
บอกแล้วตอนนี้
ปล่อยมัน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  อึดอัดไหมล่ะ
คุณ อึดอัดครับผม
นี่นี่ข้างในนี้มีแบบเขียนไว้
มัน
ว่าอะไรฮะ
อันนี้ให้พวกอิสลามถูกต้องไหมครับ
ที่ไหนไม่ทุกที่
ทุกที่ครับ
อ่าทุกศาสนาก็คือ แค่ว่า ที่ไหนมีแสง
อืม
แสงสว่าง
อืม
ที่นั่นก็ย่อมจะมีความหวัง
อ่า
อ๋อ
นะฮะแปลไว้ก็เป็นห้องเล็กๆ เดี๋ยวด้านหน้านี่เป็นห้องอบอุ่นร่างกายครับก็นักเตะจะมาวอร์ม
ครับผม
เขาทำไว้เล็กๆห้องเล็กๆนะฮะ
เออเออห้องไม่ใหญ่นะพี่
เตะบอลได้เลยนะมี
เออ
เสียงอาจจะถือกล้องนิดนึงแต่เขาเหมือนกับคอนเซ็ปต์คือย่อสนาม
ครับอ๋อ
ฟิลิปสเตเดียมข้างนอกเนี่ยมีอัฒจันทร์สองฝั่งเห็นไหม
ครับ เออ
ทำดูน่ารักดีนะคอนเซ็ปต์เขาดีมากเลย
อันนี้คือที่เขาวอร์มกัน
อ่ามาก็ยืดเส้นยืดสายอบอุ่นร่างกาย
นักเตะระดับประเทศก็มาวอร์มตรงนี้แล้ว
ตรงนี้
หรือไม่ก็วอร์มจริงๆก็คือเห็นนักเตะมานั่งล้อมวงกัน
ครับ หลายครั้งแล้ว
มา warm คือมา warm คือมามาตบมือเรียกกำลังใจ
ไอ้แต่ไอ้ตบมืออย่างนี้ไม่ไม่ใช่นะ
จังหวะนี้ไม่ใช่ตบมือเรียกกำลังใจฮะ
ฟิลิปสเตเดียมตั้งตามชื่อโรงงานบริษัทฟิลิปที่มีต้นกำเนิดอยู่ที่เมืองไอโอเฟนและเป็นผู้สนับสนุนหลักของทีมตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรหรือกว่าร้อยปีที่แล้ว นอกจากจะเป็นสนามเหย้าของทีม PSV สนามแห่งนี้ยังเคยจัดฟุตบอลระดับนานาชาติหลายรายการครับ
อลังการเหมือนกันนะเนี่ย
เคยใช้จัดฟุตบอลเคยพี่จำได้คือพี่มาทำข่าวเนี่ยโอ้โหพูดแล้วเหมือนตัวเองแก่เลยนะ
ครับ
สิบสี่ปีที่แล้วยูโรสองพัน
ยูโรสองพัน
เป็นไงบ้างพี่
มันมาก
อืม
จำได้ว่ามาดูโปรตุเกสเตะกับอังกฤษ
โอ้โห
อังกฤษนี่ตอนนั้นยังมีแม็กมานามาน
ครับผม
ไอ้โปรตุเกสก็ยังมีพวกหลุยส์ฟิโก้อยู่เลย
หลุยส์ฟิโก้
ดึกดำบรรพ์มาก
แบบนั้นเป็นไงฮะจบที่
อังกฤษยิง สองศูนย์ ถ้าจำไม่ผิดนะ
อ๋อ
แพ้ สามสอง
อ๋ออังกฤษนำก่อน สองศูนย์
ศูนย์แพ้ สามสอง
โอ้ยกลับ
เฮ้ยถกเลยถกเลย
กำลังจะโชว์กำลังจะโชว์
อะไรเหรออะไรเหรออะไรอะไรใส่อะไรข้างในอ่ะใส่อะไรข้างในอ่ะ
มาฮะ
ถอดเลยคนจะดูเขาอยากรู้ถอดอะไรใส่อะไร
เฮ้ยอายเขา
งานนี้เล่นเอาแฟนบอลอังกฤษอย่างคุณแท็กถึงกับเกอร์เลยครับเพราะการแข่งขันในวันนั้นอังกฤษออกนำถึง สองศูนย์ ตั้งแต่ สิบแปด นาทีแรกจากพอลสโคและสตีฟแม็กมานามานแต่ก็ถูกโปรตุเกสยิงคืน สาม ประตูซ้อนครับจากหลุยส์ฟิโก้เจาปินโตและนูโน่โกเมสพลิกกลับมาชนะ สามสอง และในที่สุดอังกฤษก็กอดคอเยอรมันตกรอบแรกแบบพลิกล็อกครับ
เปิดจินตนาการแห่งความสดใหม่ ตู้เย็นมิตซูบิชิอิเล็กทริกเราคิดมากกว่าที่คุณเห็น
Mitsubishi Electric
สงกรานต์เดือนหน้าช็อปพันสามที่บิ๊กซีถึง สิบหก เมษายนนี้ซื้อ สองถูกลงอีกโค้กและแฟนต้า หนึ่งจุดห้า ลิตรขวดละ ยี่สิบสาม บาท น้ำดื่มเนสเล่แพ็คละ สี่สิบเก้า บาท พิเศษถึง สิบห้า เมษายนนี้ช็อปเครื่องใช้ไฟฟ้า หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปต่อชิ้นฟรีประกัน สองพัน บาทที่บิ๊กซี
ยุคนี้ ต้องเร็ว งานเยอะขึ้น การแข่งขันสูงขึ้น โอกาสดีๆ รออยู่ข้างหน้า แบรนด์ Gen U จินเซโนไซเจนโปรสกัดจากโสมอเมริกาและเอเชีย อืม อร่อยทุกเช้า แบรนด์ Gen U
พวกเราเรามาแปรงฟันแปรงไม่ทั่ว
แปดสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยมีปัญหาจากฟันผุ Listerine Natural Green Tea มี Double Fluoride เคลือบสร้างเกราะช่วยป้องกันฟันผุ Listerine Natural Green Tea
วันสงกรานต์วันที่เรามีโอกาสตอบแทนญาติผู้ใหญ่ผู้มีพระคุณ กราบท่านด้วยแบรนด์รังนกแท้ พิเศษซื้อกระเช้าแบรนด์รังนกที่ร่วมรายการ รับฟรีแบรนด์รังนกคาโมไมล์สองขวดถึง ยี่สิบ เมษายนนี้
หนี้เยอะ
ก็ต้องรู้จักพอไง
อยากมีเงินน่ะ
ก็ต้องออกไปทำงาน
ด้วยหน้ากว้าง สิบแปด นิ้ว ใหญ่กว่าแรงกว่าฮาตาริ
โค้กพี่บิ๊กขวดแก้ว อร่อยคุ้มกว่า ซ่าตัวจริง
รู้ไหมว่าแม่เราอะมีพลังวิเศษ
วิกซอขจัด สิบเอ็ด คราบ ขัดได้เลย สะอาดวิ่งในหนึ่งนาที วิกซอขจัด สิบเอ็ด คราบวิ่งในหนึ่งนาที
ให้เงินเดินทาง ให้ชีวิตเดินไป บัวหลวง เอ็ม Banking ทุกความสุขยิ่งใหญ่เสมอ ธนาคารกรุงเทพ
ผิวพูดไม่ได้ แต่ส่งสัญญาณได้ว่าแค่ moisture ไม่พอ
Neutrogena Hydro Boost เต็มประสิทธิภาพด้วย สาม ขั้นตอน เติมกักเก็บช่วยฟื้นบำรุง
ผิวกี้มีสัญญาณเดียว คืออิ่มน้ำ สวย ดูสุขภาพผิวดี ติดตามกิจกรรมเพิ่มเติม คลิกเลย
สนับสนุนโดย น้ำนมถั่วเหลืองไวตามิล บริการบัวหลวง M Banking จากธนาคารกรุงเทพ โซแมก ท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้มาถึงส่วนที่สโมสรได้สร้างขึ้นมาใหม่ครับ โดยพิพิธภัณฑ์สโมสรแห่งนี้สร้างเสร็จเมื่อ หก เดือนที่แล้วเพื่อฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปี การก่อตั้ง PSV Eindhoven ภายในมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย ทั้งเกียรติประวัติของสโมสรและเรื่องราวของนักเตะระดับโลกที่เคยมาค้าแข้งที่นี่ครับ
ตำนานบราซิล อาจจะเห็นหน้าหนุ่มๆโรมาริโอก็ที่นี่เหมือนกัน
โรมาริโอ เฮ้ยไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆอ๋อ
มาจากทีมเยาวชนของที่นี่ นะฮะย้ายมาจากบราซิลมาเล่นที่นี่ แล้วก็โรนัลโดก็ที่นี่
ตอนแรกผมติดตามโรนัลโดคือตอนนี้เขาอยู่อินเตอร์แล้ว
อ่า
อินเตอร์เสร็จแล้วไป บาร์ซ่าแล้วเป็นมาดริด
มาสไตล์คล้ายๆกับรุดกุลิตรุดกุลิตก็อยู่ที่นี่มาก่อน
อ่าฮะ
อืม
ครับ
ก่อนที่จะไปดังที่ เอ ซี มิลาน
อือฮึ
นะฮะ
อืม
โรนัลโดก็เล่นให้กับ อ่า PSV มาก่อน แล้วก็ย้ายไปอินเตอร์ไป
ครับ
อ่าฮะ
ไปลีกใหญ่นะฮะ
ครับ
อ๋อ
แสดงว่าคือที่นี่มันเหมือนกับลีกที่ปั้นทั้งนักเตะต่างชาติก็มาที่นี่ก่อน
เด็กปั้นปั้น โรนัลโด โกเมสก็อยู่นี่
อยู่
โกเมสสเปอร์
สเปอร์
ประตูสเปอร์ก็เคยเล่นที่นี่มาก่อน
สเปอร์
อืม
นะฮะ คือที่หาอยู่เนี่ยไม่ได้หาลิเวอร์พูลหานะหาธงสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
อ๋อมีเหรอฮะ
นี่เดี๋ยวกันผมหา
ไม่ไม่มีแล้วเท่าที่ดูเนี่ยเป็นเหมือนกับแบบ
เคยมีไม่ใช่เหรอพี่
เตะพวกแบบแมตช์กระชับมิตรกับทีมสโมสรในยุโรปแต่จริงๆเนี่ยจำได้สมัยพี่เด็กๆเนี่ยเคยไปดู
กระชับมิตร
PSV ไปเตะที่สนามศุภ
อ๋อ
สุรักษ์สุทินชัยกิติยังเป็น
แลกธงกัน
อ่าแลกธงแบบสมาคมฟุตบอลไทยไง
ต้องมีดิพี่
อ๋อเออเอออยู่ไหน
รุ่นนั่นเลยพี่สุรักษ์สุทินชัยกิติแบ็คซ้ายแบ็คขวานะฮะสมัยเดอะตุ๊กยังหนุ่มๆอะไรเงี้ย
เอออยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ ครับ
จำได้แล้วตอนนั้นรุดกุลิตไปด้วยแต่กุลิตยังไม่ดัง
อ๋อ อ๋อ
ก็เขาเรียกกันฉายาตอนแรกที่สื่อไทยเลยไอหัวงูเก่งกองอ่ะมาจากนี่เลย
อ่าฮุยกอง
ลีดลีดลีดยังมี
นะ
แต่ดูส่วนใหญ่เป็นเป็นสโมสรนะฮะ
ใช่เหมือนเป็นสโมสรที่
ไม่เห็นทีมชาติ
ไม่มีไม่มีแต่ครั้งหนึ่งจำได้ยี่สิบสามสิบปีที่แล้วเคยไปเตะเมืองไทยอ่ะ
อ๋อ
ล่าสุด PSV ได้มาเยือนเมืองไทยเมื่อปีที่แล้ว ในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของสโมสร และได้ร่วมกิจกรรมกับกรมราชทัณฑ์เตะฟุตบอลนัดพิเศษกับนักโทษเรือนจำกลางคลองเปรม ภาพกิจกรรมในวันนั้นทางสโมสรได้นำมาฉายในพิพิธภัณฑ์ด้วยครับ
โอ้
พี่เก่ง
อะไร
โอ้โห
ทัวร์เยอะมากอ่ะ
ห้องถ้วยห้องถ้วย อ่าถ้วยเด่นสองถ้วยนะท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ยูฟ่าคัพฮะได้ปีหนึ่งเก้าเจ็ดแปด PSV นะฮะแล้วก็หนึ่งเก้าแปดแปดก็ได้แชมป์ยุโรปเลย นะฮะเป็นยูโรเปียนคัพหนึ่งเก้าแปดแปด
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ถือเป็นปีทองของฟุตบอลฮอลแลนด์ครับ เพราะนอกจาก PSV จะเอาชนะเบนฟิก้าด้วยการดวลลูกจุดโทษคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพได้แล้ว ทีมชาติฮอลแลนด์ยุคเรืองรองที่นำโดย สาม ทหารเสือรุดกุลิต แฟรงค์ไรการ์ด และมาโกแวนบาสเทน ยังพาทีมกังหันสีส้มคว้าแชมป์ฟุตบอลยูโรได้อีกด้วยครับ ฮอลแลนด์เป็นชาติที่สร้างนักเตะระดับโลกได้อย่างต่อเนื่องครับ เพราะมีระบบฝึกเยาวชนที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรป ช่วงหน้าเราไปบุกศูนย์ฝึกของสโมสร PSV Eindhoven เจาะเคล็ดลับการสร้างนักฟุตบอลของฮอลแลนด์กันครับ
เชียร์บอลโลกฟีฟ่ากับโค้กดื่มและลุ้นแต่งห้องครบเซตกดดอกจันสี่แปดหนึ่งดอกจันส่งรหัสใต้ฝาทองแจกห้าสิบเซตทุกสัปดาห์มูลค่ากว่ายี่สิบสามล้านบาทถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ ต้องซ่าต้องกล้าต้องโค้ก
ร้อนมาจากไหนก็ต้องสยบให้ฟิล์มกรองแสง Extra Cold ฮีโร่พิฆาตร้อนที่มีเกราะกันร้อน Metallic Smart Ring จากอเมริกา ใหม่ Extra Cold เอส ไฟว์ Collection
สงกรานต์เดือนหน้าช็อปพันสามที่บิ๊กซีถึง สิบหก เมษายนนี้ซื้อ สองถูกลงอีกโค้กและแฟนต้า หนึ่งจุดห้า ลิตรขวดละ ยี่สิบสาม บาท น้ำดื่มเนสเล่แพ็คละ สี่สิบเก้า บาท พิเศษถึง สิบห้า เมษายนนี้ช็อปเครื่องใช้ไฟฟ้า หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปต่อชิ้นฟรีประกัน สองพัน บาทที่บิ๊กซี
สองแถมหนึ่ง สองแถมหนึ่งหูสองแถมหนึ่ง
อร่อย ซี พี Fresh Mart อิ่มทุกมื้อสุขได้ทั้งวันกับอาหารพร้อมทานซื้อ สองแถม หนึ่งถึงสามสิบ เมษายนนี้ ทุกมื้อมีแต่เรื่องดีๆ
ซี พี Fresh Mart
เฮียบ๊อบเฮียบ๊อบช่วยได้ทุกเรื่อง
คือผมจะรถไปตึ้งนะครับเฮีย ก็อยากให้เฮียช่วยค้ำประกัน
อ้าว แต่ที่นี่ไม่ต้องมีคนค้ำ ไม่ต้องโอนเล่ม รับเงินแสนด่วน อู้ที่เงินติดล้อไม่ต้องง้อใคร
โย่นี่แหละ Sprite เปรี้ยวเปรี้ยวใสใสรสเลมอนไลม์สดชื่น ดับกระหาย ความชื่นใจคือความภูมิใจ Sprite สะใจที่เป็นตัวเอง
สำหรับเราทุกวันคือวันผิวสวย เปิดประสบการณ์ใหม่เพื่อความนุ่มชุ่มชื่นสบายผิว Johnson Baby Cooling Gel Lotion ใหม่ ครั้งแรกของโลชั่นเนื้อเจลสูตรน้ำจากจอร์นสัน ที่ซึมซาบเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะให้ผิวคุณและลูกน้อย สวยนุ่ม ชุ่มชื่น ทุกวัน
Johnson's Baby, our signature of love.
กรดเกินในกระเพาะ
ต้องเคี้ยวยาด้วยเหรอ
เป็นแผลในกระเพาะอาหาร
ต้องเคี้ยวจริงเหรอ
ท้องอืด
ไม่อยากเคี้ยวอ่ะ
เครมิลสิคุณ เครมิลช่วยลดกรดบรรเทาอาการแผลในกระเพาะอาหาร ท้องอืดแน่น จุกเสียด ไม่ต้องเคี้ยวโรคกระเพาะถามหา มองหาเครมิล
ให้เงินเดินทาง ให้ชีวิตเดินไป บัวหลวง เอ็ม Banking ทุกความสุขยิ่งใหญ่เสมอ ธนาคารกรุงเทพ
เปิดจินตนาการแห่งความสดใหม่ ตู้เย็น Mitsubishi Electric เราคิดมากกว่าที่คุณเห็น Mitsubishi Electric.
สี่สิบเก้า
ว้าว กับขนมปังอบร้อน แฮมนุ่มๆ และผักที่คุณเลือก แซนด์วิชแฮม สี่สิบเก้า บาท ทุกวันทั้งวัน วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ Subway Eat Fresh
สนับสนุนโดยเกม Line Ranger ตู้เย็น Mitsubishi Electric เครมิล ช่วงนี้พาท่านผู้ชมมาที่ศูนย์ฝึกฟุตบอลของ PSV Academy ครับ สนามที่เป็นจุดเริ่มต้นของนักเตะระดับโลกหลายคน เช่นโบโดไวเซนเดน คลาสยานฮุนเตล่า และอิบราฮิมอัฟเฟไลทำให้ PSV ครับเป็นหนึ่งในยอดทีมแดนกังหันลมที่ปั้นนักเตะเยาวชนสู่ทีมชาติได้อย่างต่อเนื่องครับ สำหรับศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งนี้แบ่งออกเป็นสองส่วนคือสนามซ้อมของทีมชุดใหญ่และศูนย์ฝึกนักเตะเยาวชนครับภายในมีอาคารสโมสรและสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน ปัจจุบันมีเยาวชน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คนได้ทุนฝึกซ้อมอยู่ที่นี่ครับ
บ่ายสามโมงกว่าๆเนี่ยบรรดานักเตะที่ระดับ
ครับ
สิบขวบ
ครับ
นะไปเรียนมามาถึงก็จะ มา
จะมาซ้อมที่นี่
ซ้อมที่นี่
เฮ้ย
ครับผม
นี่ในทางทางทางด้านนี้มาแล้ว
นี่ฮะ
นี่ป่ะฮะนี่ป่ะฮะ
เด็กๆนี่อนาคตในทีมชาตินักเตะฮอลแลนด์ทั้งนั้นเลย
เขาแบบ มีรถบัสมารับมาส่งด้วยนะครับพี่
โอ้ย
มีรถบัสรับส่งด้วยนะครับ
เก่ง ครับเห็นไหมฮะ
โหนี่คืออนาคตนักทีมชาติเหรอฮะ
ใช่ขอลายเซ็นไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
ไปแล้วครับนี่
ไปแล้วครับ
Yes yes Thailand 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 โอเค โอเค นี่ผมได้จับมือกับทีมชาติแล้วอ่ะ นี่ผมได้จับมือกับทีมชาติอนาคตใช่ไหมพี่เก่ง
ใช่
โอ้ย
เขาคงสงสัยเนาะไอ้ฟูนี่ใครเนี่ย
ขนลุกเลยอ่ะ
เออ
ก้าวไปเรื่อยๆ
แล้วแล้วผมอยากรู้วิธีการคัดเด็กที่จะมาเอ่อ PSV ที่เขาจะคัดยังไงพี่เก่ง สมัครหรือว่าแมวมองหรือว่ายังไงผมผมอยากแมวมอง
แมวมอง
สโมสรฟุตบอลในฮอลแลนด์ใช้ระบบแมวมองคัดเลือกเด็กที่มีพรสวรรค์เข้าสู่สังกัดตั้งแต่อายุ หก ปี โดยแบ่งการคัดเลือกตามเขตของสโมสร เช่น อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจะคัดเลือกเยาวชนทางตอนเหนือของประเทศ เฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมคัดเยาวชนตอนกลางของประเทศ และ PSV คัดเลือกเยาวชนทางตอนใต้ของประเทศเข้าสู่สังกัดครับ
จริงๆแล้วเรื่องการคัดเด็กเนี่ยมีคุณสมบัติอยู่ไม่กี่อย่างนะที่ผมไปอ่านหนังสือมานะฮะ
สไตล์คุณหรือเปล่า
เป็นเป็นของมาตรฐานเลยครับ
โอเค
เรื่องการคัดเด็กเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของความขาวก่อนนะฮะขาวแล้วก็เอ่อความเอาใจใส่นะฮะแล้วก็มารยาทที่เรียบร้อย
อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม
นะครับผมเอามาดูแลดูแลบ้านนะฮะอ่า
อ่าอืม
อะไรอะไรอะไรเป็นไร
พลันยูเห็นด้วยไหมความขาวก่อนหรือเปล่า
ครับ เอ่อ พี่ครับผม บอกตรงว่าตั้งแต่พี่พากกุ้งมานี่นะครับพี่ สองคำเลยครับ
อะไรอ่ะ
สาระไม่มีครับผม
มันปวดตลอด
ถูกต้อง
สาระไม่มีคุณกี่คำเนี่ยคุณคุณประโยคแล้วคุณ
สามคำ
มันกำลังจะวกเข้ามาสู่เรื่องดีๆปุ๊บมันออก
จะ
เ
ไปเลย
มันออกหมดเลยครับพี่
ออ
เออ
ผมอยากดูเขาซ้อมพี่เก่งได้ป่ะ
ไปไป
ไป ไปดูเลยฮะ
มาอยากดูเขาซ้อมอ่ะ
การสร้างนักเตะเยาวชนของฮอลแลนด์แบ่งออกเป็น สอง ช่วงครับ ได้แก่ช่วงอายุ หกถึงสิบหก ปี จะฝึกซ้อมวันละ หนึ่ง ครั้งหลังเลิกเรียน เด็กเหล่านี้จะได้รับทุนการศึกษาในโรงเรียนกีฬาของจังหวัด แต่ไม่ได้ค่าจ้างใดๆ จนกว่าจะเซ็นสัญญาเมื่ออายุครบ สิบหก ปีบริบูรณ์ เยาวชนที่ผ่านการคัดเลือกและได้เซ็นสัญญาจะมีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไป ถือเป็นกลุ่มที่จะพัฒนาสู่นักเตะอาชีพอย่างเต็มตัว โดยมีโปรแกรมฝึกซ้อมวันละ สอง ครั้ง สัปดาห์ละ ห้า วันครับ
นี่ความยิ่งใหญ่ของทีมใหญ่ๆเนี่ยเกิด
อืม
ครับ
ขึ้นจาก อะไรแบบ
เล็กๆน้อยๆครับ
ตัวเล็กๆเด็กคือตัวเล็กๆแต่ว่าพื้นที่ที่เขาให้ให้ความสำคัญเนี่ยมันยิ่งใหญ่
โอ้ใหญ่มาก
ครับ
นะฮะแล้วก็มีระบบที่เราคุยเมื่อกี้คือระบบแมวมอง
โอ้แมวมอง
อืม
ไปดึงเด็กมานะฮะแล้วก็ระบบของการฝึกซ้อม
อืม
อือฮึ
อืม
อดีตนักบอลอย่างมาร์คฟานบอมเมลอ่ะเดี๋ยว
อืม
อือฮึ
นี้ก็มาเป็นโค้ช
ตัวทีมชาตินะ
ตัวทีมชาติมาเป็น
อ๋อ
นั่นไง
โค้ชมา train เด็กๆแล้ว พี่รู้สึกว่าไงไหมมองไปแล้วเด็กๆแบบเฮ้ยอยากเป็นเหมือนโค้ชอ่ะ
อือฮึ
คือโค้ชคือมีดีกรีไง
ประวัติศาสตร์ยาวนานครับครับ
ใช่เคยเป็นทีมชาติเคยเป็นอะไรอย่างนี้มา
อ่า
มันมีเป้าหมายของมันนะ
มันมันเป็นแรงบันดาลใจ
อือฮึ
นะฮะ
โอ้โหดูแล้วอิจฉาเขามากเลยอ่ะ
แม้ฮอลแลนด์จะมีนักเตะระดับโลกอยู่มากมาย แต่พวกเขาก็ไม่เคยคว้าแชมป์โลก โอกาสที่ใกล้เคียงที่สุดคือการเข้าชิงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่เยอรมัน และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ที่อาร์เจนตินา แต่ฮอลแลนด์ในยุคที่มีนักเตะเทวดาอย่างโยฮันคราฟก็ต้องพลาดท่าแพ้เจ้าภาพทั้งสองครั้ง ล่าสุดเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว ฮอลแลนด์อกหักเป็นครั้งที่ สาม เมื่อแพ้สเปนในนัดชิงชนะเลิศที่แอฟริกาใต้ทำให้พวกเขาเป็นยอดทีมที่ยังอาภัพแชมป์โลก เป็นที่น่าติดตามว่าบอลโลกที่บราซิลในปีนี้ ฮอลแลนด์ในยุคพีคสุดๆของโรบินฟานเพอร์ซี่กับอาเยนร็อบเบนจะไปถึงฝั่งฝันหรือไม่ครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ได้มาอยู่ในบรรยากาศของทีมเยาวชนนะครับของ PSV Eindhoven ต้องขอบคุณทางสโมสรด้วยนะครับให้เราเข้ามาถ่ายทำบรรยากาศแบบ
ครับ อืม
Exclusive จริงๆนะครับ
ครับผม
แล้วก็นี่เป็นตอนสุดท้ายนะฮะที่ผมจะได้อยู่กับสองซูเปอร์สตาร์นะฮะสองซูเปอร์สตาร์นะครับทั้งวงการดนตรีนะฮะและก็วงการบันเทิงนะครับ
ครับ <laughs> ครับ ครับผม
ก็เป็นไงครับแท็กสำหรับแฟนเชลซีแฟนอังกฤษนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็แฟนๆแท็กจะได้ติดตามผลงานของเราช่วงหลังจากนี้ไปเนี่ยมีอะไรบ้าง
อ๋อ ก็ตอนนี้นะถ่ายละครสี่เรื่องอยู่นะครับ ช่องสามก็มีเหมือนกันนะฮะเอ่อเล่นละครนะฮะกับพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์นะครับผมเรื่องหงส์นะฮะมีเจนนี่มีบอยปกรณ์นะครับผม
ครับครับ ครับผม อ่า
เดี๋ยวได้ดูแน่นอนครับ
อ่า ครับส่วนภาคกุ้งแฟนสเปอร์
ครับผม
ที่ไม่ได้ไปสเปอร์ล่ะแต่ว่าเราแต่ว่าเราเราเกี่ยวน้องมาไปหลายประเทศ
ครับผม
ครับผม
นะฮะทั้งเบลเยียมทั้งฮอลแลนด์นะฮะและเยอรมันนะครับซึ่งเป็นแฟนคลับเยอรมันด้วยได้ไปเห็นทีมอินซีเหล็กได้ไปดูไบเยิร์นกับเรานะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ผลงานของเราครับเป็นไงบ้างช่วงนี้
ครับก็ฝากผลงานนะฮะกับเพลงซิงเกิลใหม่ของวงมาเจนต้านะครับ ชื่อเพลงว่าเราเราเรานะฮะ
ครับ
search ได้เลยนะครับ แล้วก็หนังครับ
ครับ
น่าถ่ายทำอยู่นะครับ กับเดนนรกขนมครกหายนะครับผม
เฮ้ยเอาจริงดิเอาจริงดิ
เรื่องราวเกี่ยวกับ เรื่องราวเกี่ยวกับการแค่ขนมครกโดนขโมยขนมครกไปนะฮะแล้วเดนนรกเก้าคนตามเอาขนมครกคืนมา
ผมว่าผมว่าผมว่าไม่ใช่ละผมว่า
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
พล็อตเรื่องยิ่งใหญ่มากฮะลงทุนไปกว่า
ไม่ใช่ละ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมเรื่องนี้
ผมว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ครับผม
เปลี่ยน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 
ติดตามเพลงอย่างเดียวพอแล้วกัน
เพลงเพลงเพลง
ครับ
ครับผม
เพลงนี้เราคุ้นหูเลย
ครับผมเราเราเรา
นะฮะเพราะว่า มันเปิดทุกวันอะ
เปิดกล่องทั้งทุกวันฮะทั้งทริปเลย
ใช่
ทั้งทริปนี้เลยนะฮะ
ครับผม
ครับแต่ปิดจะดีกว่า
ขอบคุณครับผมขอบคุณมาก
แต่ แต่ปิดจะดีกว่า
ตามผลงานของทั้งคู่นะฮะแล้วก็อย่าลืมฟุตบอลโลกกลางปีนี้ใครเป็นแฟนอังกฤษแฟนแท็กพรันยู
ครับ อืม ครับผม
ลุ้นกันนะฮะว่าอังกฤษจะได้เป็นแชมป์โลกหรือเปล่า
ครับ
โอ้ย
หรือเยอรมัน
โอ้
กับทางภาคกุ้งนะฮะหรือจะเป็นฮอลแลนด์หรือเป็นเบลเยียมที่เราไปเที่ยวกัน
ครับผม
ครับ
มานะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณน้องๆสองคนด้วยครับ
อืม
ครับผมขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับเก่งขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดี
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณสวัสดีครับ
ครับผม
สัปดาห์หน้า Unseen Football พาท่านผู้ชมกลับเข้าเกาะอังกฤษครับ เรามีนัดกับนักเตะเอเวอร์ตันแบบ full team สัปดาห์นี้สวัสดีครับ
So we have two two here, England and Belgium. If you play right now, who gonna win?
Belgium.
Easy.
We beat them before.